รู้ป่าวว่าแม่เป็นคนตั้งชื่ออะแจ็คอะ
ไม่รู้
พ่อแม่เขาเป็นคนตั้งชื่อเล่นลูกไหม
ครับ
จำได้ป่ะ ทำไมเขาถึงตั้งแจ็คอะ
เออไอตอนเขาชอบไป นักฟุตบอลคนหนึ่งมั้งตะวันพี่ปาน
อ๋อตะวันชื่อจริงตะวันชอบนักฟุตบอลชื่อเล่นเนี่ยชอบนักร้องป่ะ
อ๋อ
ครับ
อืมโอเคโอเค
เดี๋ยวเขาก็ไปดูความเป็นอยู่ของแม่เนาะ แล้วก็ เอ่อ ก็อาจจะได้ติดต่อคุยกัน แจ็คเป็นลูกคนเดียวที่แม่ไม่สามารถติดต่อได้ ยี่สิบ ปี ถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่กับโมเมนต์ผู้หญิงที่ชื่อว่าแม่เนาะ โอเค เดี๋ยวพี่เต้ยพาไปหานะ
ครับ
โอเค ถือว่าจังหวะเราแมทกันว่ะแจ็ค
ครับ
โอเค อืม วันนี้ความหวังถึงปลายทางแล้วครับ แม่เดือนคงจะดีใจมากๆ ในความหวังวาระสุดท้ายของเขานะ แจ็คเนาะ ไปให้แม่กอดไปกอดแม่หน่อยนะ พร้อมเลยไหม
พร้อมครับ
เดิน ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้น อานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้